สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ได้พาพี่พาน้องมากินเด้อ มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศอยู่สวนของฝนค่ะ ไปบัดนี้ก็ย่างชมบรรยากาศอยู่สวนพี่น้อง ยามแลงๆ 5 โมงกว่าๆ ย่างเบิ่งบรรยากาศ ห่านน้อย ห่านน้อยกำลังสิ มาย่างนำก้น ไปลูกไป ว่าจะไปเอาตะไคร้พี่น้อง ไปตัดเอาตะไคร้มาไว้ใส่ต้ม เพราะว่าเวลาฝนสิทำเฮ็ดกับข้าวแหม ก็สิขับรถมาเอาตะไคร้อยู่สวน เพราะว่ามันหลาย จั่งบ่ได้ซื้อนี่ ก็ปลูกตะไคร้ไว้หลายกอเติบพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดเอาตะไคร้ไปไว้ใส่ต้ม ย่า ให้น้องเฟย์ ให้น้องเฟย์ถือกล้องให้พี่น้อง ฝนสิตัดเอาตะไคร้กัน ตัดก่อนนี่ เก็บตะไคร้ เก็บตะไคร้พี่น้องเอ้ย เอาตะไคร้ไปไว้ใส่ต้ม เอาตะไคร้มันถืกฝน ฝนจะเปียก ตะไคร้ไปไว้ใส่ต้มพี่น้อง มันซื้อเพิ่นก็ โอ้ หลายบาทอยู่ ไปไว้ใส่ต้มใส่แกง หัวใหญ่ๆ พี่น้อง ถืกฝน เอาคีมตัดเอาพี่น้อง ตะไคร้ ตัดออก จั่งสิใส่ถุงง่ายพี่น้อง เอาไปไว้ใส่ต้ม ใส่แกงไป เฮ็ดหยังก็ได้ เก็บไว้ในตู้เย็น ฝนก็สิเอาไป คันมาเทื่อนึงก็สิเก็บไปไว้หลาย หลายเติบอยู่ เอาไว้ใส่ต้มยำต้มหยัง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ไปซื้อเพิ่นก็หลายบาทเด้อ นี่นะ เก็บไปไว้หลายๆ กินได้เป็นอาทิตย์พี่น้อง ตะไคร้ งามถืกฝนนะ สวนงาม ปลูกไว้ข้างบ่อปลาพี่น้องเอ้ย บ่อปลาน้อยอยู่นี่ ย่าไปตรงนู้นให้ หันไปตรงบ่อปลา มีบ่อปลา เฮ็ดสาปลาไว้พี่น้องนี่ มื้อวานมื้อก่อนนี่เด็กน้อยมันมาใส่เบ็ดมันก็ได้ปลาค่อใหญ่อยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดได้ปลาค่อใหญ่กับปลาไหล ต้มอยู่ ยามแลงๆบรรยากาศดีดีพี่น้อง คันฝนตกบ่เป็นตาเข้าเด้อพี่น้องมัน เละทางมันเละ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็อยากห่างๆแน่แล้วเพราะว่า อยู่เหนือมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ อยู่บ้านเฮาก็5 โมงครึ่ง6 โมงยังสิเริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้อง มันจะเข้าฤดูหนาวแล้วไง มันก็จะเริ่มมืดแล้ว แล้วพี่น้องตะไคร้เก็บไปไว้กินได้เป็นอาทิตย์มีแต่หัวใหญ่ๆ เอาไปก่อนแล้วบิ๊กแล้วอู้ หมากับน้ำก้นพี่น้องเลยเดี๋ยว ฝนสิเอา วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจังสิเอามารวมเดี๋ยวไปเบิ้งก่อทั้งคุณก่อน บุฟเฟ่ตามนะ มาเร็วๆห่านหน่อยก็น้ำมาน้ำพี่น้องห่านบ่มีหมู ไปลูกไป เอาก่อนนี่ก่อนเอาก่อนนี่ก่อน โอ้ยตะไคร้หลายค่ะ มีตะไคร้มี กล้วยมีบักฮุ่งพี่น้องเดี๋ยวเอาตะไคร้จักหน่อยกันสิพาไปเบิ้ง ต้นกล้วยแบบนี้ ก็ได้กินอยู่พี่น้อง ปลูกไว้ข้างบ่อป่างาม ถึงน้ำมันงาม ฝนตกน้ำ ใส่ครีมตัดเอาพี่น้องฝนสิบ่เอาใบมันไปน้ำดอกมัน ใส่รถยาก อย่ามานี่ลูก โอ้ยเอาอีกจักหน่อยกันพี่น้อง จะอ่อนหลาย เอากอเล่นหน่อย เห็นไหม
เห็น
โอ้ อันนี้มีมด ไป พอละ เอาพอได้กินจักอาทิตย์นี่พี่น้องเอาไปหลายมันสีเหี่ยว มาถือตามมาถือตาม เอาไว้ประมาณเก็บไปประมาณจะนี่แหละพี่น้องค่ะเอาไปหลายมันก็สิเหี่ยวเอาไปใส่ตู้กินประมาณอาทิตย์หนึง มาอันที่นี่สิพามาเบิ่ง กอกล้วยพี่น้องสิมาตัดเอาใบตอง ตัดเอาใบตองไปไว้หมกหน่อไม้หมกปลา ต้นกล้วยปลูกไว้ริมสระ เอาไปกล้วยไปหมกป่ากันพี่น้องเลย ตัดได้บ่ล่ะเอาคีมมาตัดเอาบ่ได้เอามีดมาพี่น้อง เอาคีมหนีบเอา เอาไปไว้ใส่ ไปหมกป่าหมกหน่อไม้ได้เบิดเลยพี่น้อง มันได้มาแล้วมันจังบ่เสียเที่ยวพี่น้องเอาเก็บไปไว้ เอ้ย ยาง เดี๋ยวยางมันจะกระเด็น ไปเรื่อยไปเรื่อยตามแม่มาเรื่อยๆ โอ้หาหน่อยตาม หาหน่อยตามฝนมาเลยพี่น้องเลยมาลูกมา ตามมาเลยตามมา มาเร็วมาเร็ว
หามน้อย
เอาวางไว้นี่สักกันพี่น้องเดี๋ยวจังสิมาเอา เดี๋ยวสิพาไปรอเบิ่งทั้งคุณ
นี่
กดมาเลย ต้นบักย้อพี่น้อง ต้นเตี้ยๆก็มีหมากเด้อหมากเต็มเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็พ่อต่ำแล้วพี่น้องนี่พยายามมาดูนี่เด้อ เคยกินบ่พี่น้องตำย้อนี่ ฝนก็ตำกินดูดูบักย้อ มันเป็นยาไล่เลือดดีต่อต่ำนะ อู้ยพี่พญาดูลูกนี้ดิ อู้ต้นน้อยๆลูกดกขนาดเลยพี่น้องเลย คุณน่ะเห็นบ่บักย้อหน่อย สวนฝนน่ะ รอเบิ่งยามมื้อแลงอู้บักย้อเต็มต้นเลยพี่น้อย เบิ่งต้นบ่ใหญ่เด้พี่น้องเนี่ยต้นเตี้ยๆนึง ให้น้องเฟยยืนอยู่นี่ ต้นเตี้ยซ้ำๆน้องเฟยเลยนี่นะ แต่หมากดกดก บักย้อหน่อยพี่น้อง นี่ ใบมันก็เอาไปเฮ็ด ห่อหมกได้เด้อพี่น้อง ปลูกพืชผักสวนครัวเฮานี่ล่ะ พอได้กินพี่น้อง ไก่พร้อมเลี้ยงไก่ห่านน้อยไปทั้งพุ่นละต้นข่า น้องเฟยากับมาน้ำ อันนี้ต้นผักขาพี่น้อง ต้นผักขา ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะแล้วพี่น้องใบกะเพราแน่ อ้อยก็มีอยู่ ทั้งนี้ก็ต้นกล้วยอีกพี่น้อง ต้นใหญ่ๆนี่ต้นโมงพี่น้องใบโมงใบสมๆนะเขาเอาไปใส่ต้มป่าคล้ายๆใบติ้วนี่แหละพี่น้อง ใบโมง อันนี้ก็ต้นย้อ ต้นย้ออีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นบ่สูงหมากดกคือกันจ้ะ นี่ พูดนะหมาก คันผู้ใดตำกินเป็นนี่ก็เอาไปตำนี่โอ้แซ่บ ใบก็เอาไปห่อหมกได้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกกบักฮุง กกบักฮุงสาวฝนนี่เห็นบ่พี่น้องมันก็สิ ย้อนแสงหน่อยนึงเป็นมืดๆแน่ นี่ พอได้ตำอยู่พี่น้องหลายหมากเติบอยู่ มาแล้วหาหน่อยมันตามฝนมา ไปละไปละเพิ่นว่ามีหมู อันนี้ก็เป็นบ่อปลานี่ เมื่อคืนเด็กหน่อยมาอ่านใส่เบ็ดได้ปลาคอพี่น้อง
เรารู้สึกเลยว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
ได้ปลาคอก็ปลาไหลเมื่อคืนนี่ ปลาไหลพัดกินเรียบร้อยแล้วพอนะ
พร้อมอยู่เคียงข้างคุณด้วย 7 มาตรการช่วยลูกค้าฝ่าวิกฤตโควิด
บ่อปลา
-19
น้ำกับบ่เลิกปานใดค่ะกันน่ะเอิกเขานี่แหละเพียงน่ะเอิกเขานี่แหละ
กรุงไทย SME เคียงข้างธุรกิจคุณ
เลาะไป เวลามาเก็บผักสวนครัวกับมาพี่ละพี่น้อง บ้านของฝนก็สิอยู่อีกหมองนึงห่างออกไปหน่อยนึงก็สิ ตรงนี้ก็สิเป็นสวน ของฝนที่ซื้อไว้อีกหมองนึงกับบ่ไกลกันนะคะ ก่อนน้ำใหม่ที่ฝนเคยมาสับเอาตอน ทำคลิปแรกๆ เมื่อนั้นพ่อมันก็เก็บไปแล้วก็สิบ่ทันได้มีนอขึ้นมาพี่น้อง ท่านนี้ก็กอตะไคร้คือกัน อันนี้ต้นบักนาวพี่น้องนี่ปลูกกำลัง ขึ้นใบขึ้นนั่นแต่ว่าหมากยังบ่ทันได้มีต้นน้อยอยู่ อันนี้ก็ก้นกล้วย หมากก็กำลังเริ่มแก่พี่น้อง กล้วยอยู่ข้างบ่อป่า นี่กำลังเริ่มแก่ อ้าวบิ๊กนี่หมา สาวฝนเลี้ยงไว้นี่พี่น้องเอ้ยไปก็หานจะได้นั่นไปน้ำกันลองซองลองซองเลยพี่น้องเคยเห็นบ่ห่านกับเป็ดเอ้ยห่านกับหมา เบิ่งหน่อไม้พี่น้องมีหนอบ่นี่ พ่อเพิ่นเพิ่งเก็บไปมีหนอหน่อยอยู่หนอหนึ่งนี่ ก่อนนี่ก็มีอยู่พี่น้องแต่บ่ทันได้เก็บเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่งสิกินไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ พ่อเพิ่นเก็บไปให้ หน่อไม้ มีอยู่สี่หากอพี่น้องหน่อไม้นี่ อันนี้ก็กำลังขึ้นหนอแต่ว่าก็บ่ทันได้เก็บเพิ่นไปแกงดอก ปล่อยให้เพิ่นขึ้นเป็นลำซะก่อน เพราะว่าฝนเพิ่งสิกินไปวัง มือสองมือนี่พี่น้อง นี่ บ่อป่า นี่ผัก นี่ละบรรยากาศยามแลง5 โมงกว่าๆพี่น้อง อันนี้ต้นกล้วยเพิ่งจะแยกหน่อออกมาพี่น้องแยกหน่อออกมาปลูกขยายมันออกมา มันจะได้หลายๆต้น นี่น้องเฟยทำอะไรลูกดูหน่อไม้ มีหน่อไหมลูก อันนี้ไม่มี ไม่มีแล้วตาเก็บไปแล้วตรงนี้ ไปเราออกไปทางนู้นมาลูกมาเร็วตามมาเร็ว อันนี้กับผักขาอีกต้นหนึ่งพี่น้องโอ้ปลูกไว้หลายอยู่ ก็กองไฟพี่น้อง <laughs> จังบ่มียุงอยู่สวนเนาะดังไฟกองหน่อยๆเพราะไรยุง แล้วพี่น้องบรรยากาศ สวนของฝนนี่ล่ะสวนของสาวฝน ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะบรรยากาศยามแลงนี่แหละ มาหาเก็บผักเก็บใบกล้วยตะไคร้ไปไว้กินพี่น้อง มาแต่ละเที่ยก็ต้องมาเก็บเอาผักไปไว้มันจังบ่เสียเที่ยวเนาะมาแล้วมาเก็บ ผักมันจังบ่ได้ซื้อเพิ่น พอได้กินเยอะตะไคร้ กับกล้วยกับหน่อไม้พี่น้องปลูกบ้านๆเฮาล่ะ นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง ค่ะนี่ละบรรยากาศของสวนของฝนพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะสวนพี่น้อง บัดนี้ฝนสิขอตัวเข้าไปในบ้านก็เด้อบัดนี้อันนี้อยู่สวนก็ห่างออกจากบ้านมาบ่ไกลดอกค่ะ ซื้อสวนไว้อยู่อีกหม่องนึงก็บ่ไกลกันปานใด ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเฮา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้ฝนก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ